พรรคร่วมรัฐบาล ไม่สนับสนุนกันเองใกล้เลือกตั้งไอ้ที่จะต้องเกรงใจอะไรกันก็ไม่ต้องเกรงใจ นะ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการเลือกตั้งนะครับยังไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งตอนนี้ต้องร่วมกันรวมกันเดินหน้าแก้ไขปัญหาของชาติเพราะเกมต่อไปรอบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือใครจะเป็นรัฐบาลแต่กระบวนการต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จมันจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับซึ่งไปดูตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นเนปาลไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับสงครามครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศสิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องระวังนะครับและต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อแก้ไขปัญหาในภายนี้และในภายหน้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของ ความขัดแย้งกันในรัฐบาลระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย
เรียนอีกครั้งนะครับว่าพรรคการเมืองบางพรรคเองเนี่ยครับที่ท่านออกแถลงเมื่อวานเนี่ยจริงๆกรรมาธิการบางท่านเนี่ย เสนอให้มีการ ในที่ประชุม เสนอให้มีการเปิดสูบกันยังสถานที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำไป พรรคการเมืองที่ท่านบอกว่าห่วงใยเรื่องเยาวชนนั่นแหละครับ และมี ร่างหลายมาตราที่ท่านได้เสนอจากพรรคการเมืองของท่านนี่แหละในการที่มันทำแล้วมัน ก้าวหน้ากว่ากฎหมายนี้ซึ่งเรายังไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเอาความจริงมาพูดครับอย่าให้ผมต้องเอามาแฉ ว่า พรรคท่านกล่าวอ้างว่าห่วงใยประชาชนเนี่ยท่านได้ทำงานในคณะกรรมาธิการนี้แค่ไหนอย่างไร
ทางการเมือง แต่เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วง อนาคตของ เยาวชน ของประเทศนะครับแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของสถาบันการศึกษาและด้านอื่นๆก็ขออนุญาตที่จะเรียนว่า พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุน การใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แต่ไม่ เห็นด้วยกับการกัญชาเสรี อันนี้ก็คือสิ่งที่ ทำให้เราก็ต้องมานั่งดู ว่าถ้ามันเข้าข่ายที่จะเดินไปสู่ทิศทางกัญชาเสรีเนี่ย เราก็ต้องแสดงความคิดเห็นและต้องแสดงออก เพื่อสะท้อนว่าอย่างน้อยก็มีพรรคการเมืองที่เป็นห่วงเป็นใยอนาคตของประเทศ นะครับเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ประเด็นในทางการเมือง
พรรคร่วมรัฐบาล ไม่สนับสนุนกันเองใกล้เลือกตั้งไอ้ที่จะต้องเกรงใจอะไรกันก็ไม่ต้องเกรงใจ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ก็เตะตัดขานะครับภูมิใจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกยศ.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัญชา นะครับที่ผ่านมาอนุทินชาญวีรกุล นะครับก็บอกว่าก็ คงแตกหักกันแล้วล่ะ นะครับซึ่งก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองของสื่อมวลชน เพื่อไทยฝ่ายค้านก็บอกว่าเนี่ยได้ข่าวมาแล้วเนี่ยรัฐบาลจะล่มลงแน่นอนฮะหลังจากการประชุมเอเปกแล้วเสร็จก็จะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งกลิ่นยุบสภากำลังมาแรง นะฮะและเขาพร้อมจะเป็นรัฐบาลในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ประกาศว่า นะครับอยู่ในส่วน180วันนะฮะกฎหมายการเลือกตั้งเริ่มประกาศใช้นะครับแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับยังไม่มีการ ประกาศนะครับกฎหมายเลือกตั้ง2ฉบับ ออกมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกำลังมองกันว่ารัฐบาลกำลังจะล่มแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไม ประชาชนและสื่อมองว่ารัฐบาลกำลังจะล่ม 1. พลเอกประยุทธ์ถูกพักการทำงาน 2. รัฐมนตรีถูกพักการทำงาน 3. รัฐมนตรี นิพนธ์บุญญามณีลาออก นะครับจากโดนกล่าวหา เรื่องตั้งแต่สมัยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ประการที่ 3 สิ่งที่ตามมาและน่าสนใจก็คือว่าการขัดขากันเองเรื่องกฎหมาย นะครับเรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของกัญชา นะครับซึ่งปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ต้องการให้เป็นกัญชาเสรี นะครับต้องการให้เป็น กัญชาที่ใช้ในการรักษาโรค ความขัดแย้งดังกล่าวนะครับต่อมาอนุทินก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรละนะฮะไม่ติดใจอะไร นะครับ ในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว หลักตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นประชาธิปัตย์ทำไมเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ผมเรียนเลยนะฮะด้วยความปรารถนาดีเลยไม่รู้ใครเป็นนักยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองไปเรื่อย และกำลังเดินเกมแบบนี้จะมันหลายกรณีนะ เดินเกมแบบนี้พรรครู้ตัวไหมครับว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังถูกสลาย คนในพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีกำลัง นะครับจำนวนมากเลยล่ะ ออกไปตั้งพรรคการเมืองไปรวมกันอยู่พรรคใหม่ยกตัวอย่างเช่นพรรคพีรพันธ์ไปอยู่กับพรรคสมคิดไปอยู่กระจายไปหมดแล้ว นะครับลาออกกันไปเยอะแยะไปอยู่พลังประชารัฐก็มี คนดีๆของพรรคประชาธิปัตย์ทยอยออกจากพรรคมากมาย นะครับเพราะทำไมผมไม่โทษคุณชวนผมไม่โทษใครนะ ผมโทษว่าการวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดต้องอยู่ที่ใครอยู่ที่คุณจุรินทร์ ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจเห็นแล้วบอกตั้งหลายครั้งว่าเดินหลักผิดเดินหลักผิดก็ยังเดินถลายยิ่งเดินแบบนี้ต่อไปไปขัดแข้งขัดขาต่อไป นะครับผมยืนยันเลยนะ ที่ผ่านมาผมเคยบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ต่ำ100คราวนี้ผมฟันธงเลยถ้าเดินหลักยุทธศาสตร์การเมืองแบบนี้ต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ต่ำ10แน่นอน นะครับต่ำ10เลยล่ะเผลอๆอาจจะสูญพันธุ์ไปเลยนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นั่นหมายความว่าสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้ควรจะทำยังไงต้องจับกันให้แน่นนะเรือแป๊ะมันใกล้จะถึงฝั่งนะถึงฝั่งคือครบรอบ4ปีถ้ายังคงดำเนินเดินไปแบบนี้เกิดความขัดแย้งกันแบบนี้นะนายกรัฐมนตรีถูกพักการทำงานรัฐมนตรีก็กำลังเจ๊งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดฮะรัฐบาลจะอยู่หรือไปไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นฮะอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองถ้ากอดคอกันแน่น ก็สามารถจะเดินต่อไปได้แต่ถ้ากอดคอกันไม่แน่น นะครับก็จะจมน้ำแตกกันเองเนี่ย ทุกครั้งอ่ะ นะครับที่มีการยุบสภาทุกยุคทุกสมัยมันแตกกันเองแบบเนี้ย นะครับแต่โชคดีนะตอนนี้คุณอนุทินก็มาติดใจเอาความนะ ประชาธิปัตย์ก็กลัวเสียโควต้าไม่ต้องกลัวเสียโควต้าหรอกคุณมีโควต้าอยู่แล้วล่ะ แต่ การวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันผิด ทำให้ตอนนี้คนในพรรคก็กำลังแตกออกไป นะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยกำลังเตะสกัดพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยทำดีมีคะแนนดีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คืออนุทินชาญวีรกุลก็ไปกันนู่นเลยจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเวลา นะครับยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการเลือกตั้งนะครับยังไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งตอนนี้ต้องร่วมกันรวมกันเดินหน้าแก้ไขปัญหาของชาติเพราะเกมต่อไป รอบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือใครจะเป็นรัฐบาลแต่กระบวนการต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จมันจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับซึ่งไปดูตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นเนปาลไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับสงครามครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศสิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องระวังนะครับและต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อแก้ไขปัญหาในภายนี้และในภายหน้านั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มี เพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม